มาพบกับไมค์ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เก่งที่สุดในเมือง เขาใช้ชื่อนี้อย่างภาคภูมิใจ เพราะมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเอาชนะเขาได้ ถ้าไมค์เห็นใครพยายามเอาขนม น้ำอัดลมหรืออาหารอื่นเข้าไป เขาจะจัดการคนนั้นทันที สวัสดีค่ะ นี่คือตั๋วของฉัน โอ้ทำไมถึงมีมาร์ชเมลโล่อยู่ในมือด้วยครับ เราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปในโรง ฉันจะยึดมาร์ชเมลโล่เอาไว้และห้ามทำแบบนี้อีก ขอให้ดูหนังให้สนุก ใจร้ายที่สุดเลย หยุด เอามือออกไปจากเวนส์เดย์
Nuh-uh.
เอ้ย ฉันแค่อยากเตือนเธอเกี่ยวกับกฎของเราทำไมต้องตีแรงขนาดนี้ สักครู่ครับคุณ เธอคือนักแสดงของเรื่องเวนส์เดย์ เธอเล่นบทหลัก เพราะงั้นเธอมีสิทธิพิเศษ Come on! โอ้ ขอโทษครับคุณเวนส์เดย์ทำไมจำเธอไม่ได้ทันทีนะ Oh my god! ฉันจะจำนายไว้ โอ้ไม่ ไม่สามารถเอาขนมเข้าโรงหนังได้กันเหรอ ยากที่สุด ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ลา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 หยุดก่อนเรามีกฎ เธอไม่สามารถเอาของกินเข้าในโรงได้นายจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันเองอีนิด ฉันเล่นหนังเรื่องนี้นะ เห็นไหม โอ้จริงด้วย อย่างนั้นเองเหรอ เออเดี๋ยวก่อน แล้วถ้างั้นนั่นใคร สวัสดีค่ะ ฉันเองอีนิด เออไม่เข้าใจเลย โอ๊ย แล้วคนไหนคืออีนิดตัวจริงเนี่ย อีนิดคือฉันเอง อย่าไปฟังเธอ ฉันต่างหาก ฮ่อแบบนี้สุขยิ่งกว่าในหนังซะอีก หยุดเสแสร้งนะ สารภาพออกไป ฉันจะได้เข้าโรงสักทียายเจ้าเล่ห์ ไปแสดงให้เขาเห็นว่าใครคืออีนิดตัวจริง สบายมากครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนหลอกลวง ฮะไม่นะ ฉันถูกเปิดเผย ไม่อยากจะเชื่อ ฉันบอกแล้วว่าฉันคืออีนิดตัวจริง วิ่งไปเลยยายตัวปลอม ฉันจะได้ไปดูหนังสักที ปล่อยให้ฉันเข้าไปนะ เข้าไปเลยครับ แป๊บนะคะ อันนี้ค่ะตั๋วของเรา ทำไมเธอถึงแหกกฎ ห้ามนำอาหารเข้ามา เขายึดทุกอย่างไปหมดเลยอะ ว้าว นั่นมันยูทูบเบอร์นักร้องคนโปรดของเรา หวัดดีสาวๆ ยังไงอะไร ว้าว เราต้องการลายเซ็นของเขา ถ่ายรูปดีกว่า มาถ่ายรูปกับเราหน่อยนะคะ เย้เจ๋งอะ เจ๋ง โอ้ ขอบคุณ ผมก็ชอบเพลงของคุณเหมือนกัน โอ้ย ใช่แน่นอนยินดีต้อนรับสู่โรงหนังของเรา เออ แล้วฉันจะทำยังไงกับขนมทั้งหมดนี่ดี นึกออกแล้ว ฉันจะใช้มาร์ชเมลโล่ทั้งหมดมาถักเปียเท่ๆให้ตัวเอง เจ๋ง ส่วนเหรียญช็อกโกแลตฉันต้องมาทำโซ่ทอง สุดยอดเลย ใส่ไว้ แถมยังใส่แหวนลึกกว่าที่นิ้วได้อีกด้วย แค่แรปเพลงไม่กี่ท่อน เขาต้องให้ฉันเข้าไปในโรงแน่นอน เฮ้พวก เป็นไงบ้าง นายที่มีหัวตลกนะ เออ ฉันไม่เข้าใจ นายคือใครอะทำไมนายถึงจำฉันไม่ได้ ฉันเองซุปตาในเน็ตไง โอเคก็ได้ถือนี่ไว้ ฉันจะแจกลายเซ็นให้นายก็ได้นะ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ถือไว้ นี่มันวันอะไรกันเนี่ย คนดังเต็มไปหมดเลย เข้าไปได้ เขาดูแปลกๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นเขา เดี๋ยว เอาแล้วไมโครโฟนล่ะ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 ฉันก็คือดาล่ะ คุณเจ๋งมากเลย พวกเรารักคุณจัง เย้ ฉันเข้ามาได้แล้ว อ๋อ ดูสิเขามีขนมมากมาย ไปกันเถอะ แบ่งพวกเราด้วยนะ ขอร้อง แน่นอน ขอบคุณ เราไม่รู้ว่านายเป็นใครแต่ว่านายใจดีมาก กินเลยสาวๆพี่ใจกว้าง โอ้สุดยอด โอ้ใช่ นี่มันเจ๋งไปเลย แจม เฮ้ยเยอะระวัง โอ้ มีคนมา สวัสดีตอนเช้ายินดีต้อนรับสู่รอบแรกของเรา แต่ก่อนอื่นต้องตรวจสอบ ใช่แล้วทุกอย่างเคลียร์ ตื่นได้แล้วคนขี้เศร้า นี่ เดี๋ยวนั้นจะเริ่มแล้ว อย่าเข้าไปหลับละช่อดอกไม้ของเธอดูน่าสงสัย ฉันคิดเองหรือว่าดอกไม้นี่คือมาร์ชเมลโล่ มาลองกัน ใช่แล้ว ฉันคิดถูก แถมมันยังไม่อร่อยด้วย ใจร้ายมาก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกินดอกไม้ของฉันสิ สวัสดีค่ะ ฉันมีแค่หนังสือ เออ ทำไมเธอถึงต้องเอาหนังสือเข้าไปในโรงหนัง น่าสงสัยนะ แต่ว่าไม่มีของกิน ดังนั้น เธอก็ผ่านไปได้ อ่านเยอะๆนะ จะได้ฉลาด ดูหนังให้สนุก เฮ้ย ผมฉัน ขอบคุณที่ให้ฉันเข้ามา ฮะ ดีจัง ที่เขาไม่ได้เปิดหนังสือ เพราะฉันซ่อนขนมหวานอยู่ข้างใน ทีนี้ฉันก็สามารถดูหนังและเพลิดเพลินกับของกินไปพร้อมกันได้ ฉลาดมากเลยใช่ไหมะ ฉันอ่านเจอเรื่องนี้ในหนังสือ เพราะงั้นฉันเลยอยากแบ่งปัน life hack กับพวกเธอ เอาหนังสือที่ไม่อ่านแล้วมา เจาะรูเป็นช่องลับ ส่วนคุกกี้เราจะใช้คาราเมล มันแข็งตัวเร็วเหมือนกาว แปะไว้ที่เสื้อ เจ๋งไปเลย และก็อย่าลืมกด subscribe ฉันยังมี life hack ที่น่าสนใจอีกมากมายนะ ทีนี้ก็มากินขนมกันดีกว่า
Nice.
โอ้เจ๋งไปเลยอะ ฮ่าตลกเป็นว่าฉันชอบเรื่องนี้จริงๆเลย โอ้ สวัสดีค่ะนี่ตั๋วของฉันมาสายนะแต่ว่าฉันมาแล้ว หมากฝรั่งถือว่าผิดกฎ วางไว้ในกล่องแล้วเข้าโรงหนังได้ครับ โอ้ยก็ได้เอาไปเลยค่ะ ฮะ ขอบคุณนะคะเข้าไปได้แล้วใช่ไหม ใช่ครับดูหนังให้สนุก แปลกจริงๆมาถึงโรงหนังทันเวลาพอดีนี่ค่ะตั๋วของเรา
Yes!
นั่นก็ดีแต่ก่อนอื่นต้องตรวจสอบ ยืนตรง ไหนดูสิดูเหมือนว่าสะอาดหมดจดขอให้ดูให้สนุก ช่างเถอะเอาละคนต่อไป โอ้ เธอจะไปดูหนังพร้อมกับเพื่อนตัวน้อยงั้นเหรอเออ เออเข้าไปได้แล้ว ขอให้ดูหนังให้สนุก โอ้ยโอ้มันเห่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมาแต่ว่ามันคือขนมของฉัน แทนแทน ดีจังเลยที่ได้กินเยลลี่ระหว่างดูหนังสนุกสนุก เยี่ยม ฉันชอบ ให้ฉันได้สิ นี่อย่าซนนะ ทีหลังก็ขนมเข้ามาในโรงหนังเองสิ ทั้งหมดเป็นของฉัน สวัสดีครับเออเออนี่ค่ะตั๋วของเรา
Oh.
ขอเตือนก่อนว่าเราไม่อนุญาตให้เอาขนมเข้าไปในโรงหนังมีขนมหรือเปล่า เราไม่มีอะไรนะคะ งั้นก็มาตรวจสอบกันเธอซ่อนอะไรไว้ในลูกโป่ง อุ้ย เออขอโทษครับ ผมคิดผิด เข้าไปได้แล้ว รู้สึกผิดจังเลย สวัสดีค่ะ นี่ค่ะตั๋วของเรา พี่สาวของฉันป่วยอะ เงียบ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  สักครู่ครับ จะปล่อยให้เธอผ่านไปเดี๋ยวนี้ ขอบคุณค่ะ โอ้เย่เราหลอกเขาได้แล้ว วันก่อนเราอยู่ที่โรงพยาบาลได้ตัดสินใจใส่น้ำอัดลมลงไปในถุงน้ำเกลือไม่มีใครรู้ว่าเราสบายดีเราแค่แกล้งป่วยเท่านั้น เราแข็งแรงดีทุกอย่างเราแค่ชอบกินขนมมากๆ สวัสดีทุกคนอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะที่ช่องของเรา
Yes!
พวกเขาทำอะไรอยู่นะกินยางั้นเหรอคนบ้าเต็มไปหมดแล้ว ส่วนจริงๆใต้หมวกของเรามีขนมอยู่เพียบ
Oh.
โอ้ กินให้อร่อยนะเจน อร่อยมากๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอขนมบ้างได้ไหม อุ๊ย ดูเหมือนว่าเราจะโดนจับได้หวัดดีผู้ฝ่าฝืนกฎทั้งหลายฉันเห็นทุกอย่าง วิ่งไปเลย เป็นหนังที่ตลกจริงๆ เจอตั๋วแล้วดีจัง เดี๋ยวก่อนนะอะไรอยู่ในมือเธอ เอามาให้ดูสิ คิดไว้อยู่แล้ว เธอซ่อนขนมไว้ในตุ๊กตา นั่นไงเจอแล้ว เราไม่อนุญาตให้เอาขนมเข้าไปในโรงหนัง เพราะงั้นฉันจะยึดมันไว้ ไม่ต้องร้องไห้ และครั้งหน้าอย่าแหกกฎอีก Oh my god. Come on! ออกไปเลย
Hello.
ตั๋วอยู่ไหนครับ ช่างเธอไม่ต้องหาแล้วฉันรู้มันอยู่ที่ไหน
Hmm.
หันมาทางนี้สิ
Interesting.
ฉันต้องตรวจสอบเธอก่อน แล้วอะไรอยู่ในกระเป๋าเป้ มาดูกัน นวมชกมวยงั้นเหรอ โอ้ยขอโทษครับ เออขอโทษทำไปได้เลย อย่าขี้อวดเอ้ย เอากระเป๋าไปด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ นี่ตั๋วของหนู เออทำไมเอามิกกี้เมาส์ของหนูไปอะอย่าทำมันนะ อย่าทำแบบนั้น ฉันต้องดูว่าเธอซ่อนลูกกวาดไว้ข้างในหรือเปล่า เขาทำอะไรเนี่ย ไหน ยังไม่เห็นอะไรเลย แล้วในนี้ล่ะ ต้องดูให้ละเอียดว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เขาฉีกมันเป็นชิ้น ใช่ทุกอย่างเคลียร์ไม่มีการทำผิดกฎ เออดูเหมือนว่าฉันจะฉีกของเล่นเธอโดยเปล่าประโยชน์ เออขอโทษนะ ฉันแก้ไขทุกอย่างแล้ว ๆ มิกกี้เมาส์น่าสงสารจังฮะมันคืออะไรกันเนี่ย เออเอออยากได้มันฝรั่งทอดไหม ฉันต้องชดใช้ อย่าร้องไห้นะหนูน้อยไปดูหนังสิ ฉันจะยกเว้นให้ เขาเชื่อสนิทแผนของหนูได้ผล อาหารกันเถอะ หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายทุกคนทำได้ไหม งานนี้ไม่ยากเลย หนูตั้งตารอมันฝรั่งทอดแสนอร่อยสามจาน แน่นอนเราจัดการได้ ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ใครกำลังกลนนะอ้าคุณย่าหลับอีกแล้ว ติงไปปลุกเธอสิ เกิดอะไรขึ้นอ้อออกไปให้พ้นชิว โอ้ขอโทษจ้ะย่าหลับนิดหน่อย ย่าจะเริ่มปอกมันฝรั่งเดี๋ยวนี้ โอ้นี่มันของย่า มันก็ได้เอาไปสิ ย่ามีอีกอันนึง โอ้เกิดอะไรขึ้น อีนิดหยุดนะ เราทุกคนเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่ง นี่มันมากเกินไปแล้ว ค่อยๆทำได้ไหมอีนิด ได้ยินย่าไหม ฉันก็แค่อยากปอกมันฝรั่งเร็วๆ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยเดี๋ยวย่าดึงเองนะ เราต้องทำได้ โอ้ ได้แล้วเย่ มีมันฝรั่งแล้ว ทีนี้ก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หนึ่งทีอีกทีนึง ทีนี้ก็เปลี่ยนมันเป็นสีรุ้ง เพื่อให้มันฝรั่งไม่เพียงอร่อยเท่านั้นแต่ยังสวยงามอีกด้วย เอมม่าต้องชอบมันแน่นอน ทีนี้ก็มาทอดกัน ต้องใช้น้ำมันเยอะๆโยนทุกอย่างลงไปในกระทะ แล้วก็รอ เอาล่ะได้เวลาเอามันออกมาแล้ว โอ๊ย ร้อนจัง จัดจาน โดยการแยกสีมันฝรั่งแบบนี้ ดูสิสวยแค่ไหน ฉันทำสำเร็จ เย้ เก่งมากจากอีนิด ย่าก็ทอดเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้ว มันออกมาสวยงาม และก็อร่อยมาก โอ้ ต้องหยุดก่อน ไม่งั้นยายคงกินหมด ต้องจัดเสิร์ฟสวยๆ และจะกินมันฝรั่งโดยไม่มีซอสได้ยังไง มาเพิ่มซอสมะเขือเทศกันเถอะ บีบใส่ชามเล็กๆ เรียบร้อยจ้า ดีจัง คุณย่าทำได้แล้วเจ๋ง เวนสเดย์เธอว่ายังไงบ้าง
อะฮะ
ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม แค่ต้องเปลี่ยนสีมันฝรั่งให้เป็นสีดำ เพื่อให้มันยิ่งดูน่ากิน โอ้โอ้โอ้ไม่นะ ไม่ใช่ทางนี้ อย่าทำให้ยากกว่าสิเวนสเดย์เกิดอะไรขึ้นกับปากของเธอ ไม่ต้องห่วง มันก็แค่สีสเปรย์
Yes.
เอาล่ะ เปลี่ยนสีมันฝรั่งทอดกัน ใช่แล้วสีดำที่ต้องการ และก็เพิ่มซอสมะเขือเทศ นี่คืออาหารสีดำที่ไร้ที่ติ เวนสเดย์เธอทำอาหารได้เจ๋งมากอะสุดยอดไปเลย เอมม่ารีบชิมกันแล้วเข้า กินให้อร่อยนะ ในที่สุดหนูหิวมากๆเลยเออแล้วนี่คืออะไรอะเฟรนช์ฟรายสีดำกันเหรอ มันดูน่าสนใจนะ มาลองกับซอสกันดีกว่า ว้าวมันอร่อยจนอยากกินให้หมดเลย ชิ้นสุดท้าย วิเศษ หนูชอบมากๆ ติงเราทำได้ดีมาก แล้วนี่คืออะไรอะโอ้โห มันฝรั่งทอดจานนี้ดูเหมือนของแมคโดนัลด์เลย ต้องลองด่วน อร่อย หนูอยากกินมากกว่านี้ หนูนึกออกแล้ว เทมันฝรั่งออกมาแล้วก็ราดซอสมะเขือเทศลงไป ทีนี้ก็จัดการได้โอ้หนูอิ่มมากเลยอะแน่นอนอย่ารู้วิธีทำอาหาร แทบจะไม่มีที่เหลือสำหรับเฟรนช์ฟรายจานที่สามแล้ว อิ่มจัง แต่ยังไงหนูก็จะลอง เพราะมันสดใสมาก ว้าว อร่อยจัง อีนิดเธอทำเฟรนช์ฟรายได้สมบูรณ์แบบ หนูรักพี่นะ ขออีกชิ้น เออ ทุกคนพร้อมไหม พร้อมจะได้เห็นจานใหม่ที่หนูต้องการ ทุกคนน่าจะรอได้แล้วจากเตา ทำแพนเค้กให้หนูหน่อยนะคะ หนูต้องการแพนเค้กที่อร่อยที่สุดเลย อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ ได้เลย
Aha.
ตกลง แน่นอนจ้าหลานรักของย่า สาวๆหลีกทางไป ตอนนี้อยากจะแสดง masterclass ของแพนเค้ก ตักแป้งขึ้นมานิดหน่อย และก็เทใส่กระทะ จากนั้นทอดจนเป็นสีเหลืองทอง แบบนี้ เมื่อได้แพนเค้กสีสวยทั้งสองด้าน ให้ตักใส่จาน โอ้โหนั่นมันเจ๋งจริงๆ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรอยู่อะฉันเห็นวิธีการทำแป้งแพนเค้กสีดำ มันช่างสมบูรณ์แบบ ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือเอาสีดำมาให้ฉัน ขอบใจ ฉันไม่สามารถปล่อยแป้งไว้แบบนี้ได้ ต้องทำให้มันดำเหมือนจิตวิญญาณของฉัน เดี๋ยวแค่ผสมให้เข้ากัน ฉันรู้สึกถึงด้านมืดที่น่าพึงพอใจราวกับว่าฉันกำลังปรุงยา ฉันชอบ เธอเป็นอะไรของเธอนี้ เทแป้งลงบนเตา เยี่ยมมาก รอให้สุกทั้งสองด้าน แพนเค้กสีดำที่สมบูรณ์แบบ ทำไมทุกคนมองฉันแบบนั้น อินิดที่อะไรได้หรอ เดี๋ยวฉันทำให้ดูแพนเค้กที่น่ารักที่สุดที่ฉันจะทำให้น้องเอมม่า เธอเคยบอกฉันว่าเธอชอบยูนิคอร์นมากๆ ฉันวางแผนที่จะมอบแพนเค้กยูนิคอร์นให้กับเธอ น่าเสียดายที่ฉันยังไม่เคยเจอตัวจริง ได้เวลาทาแป้งสีขาวทับแล้ว แบบนี้ ต่อไปใช้แป้งสีชมพู
Uh-huh.
วาดใบหน้าของยูนิคอร์น เออมันไม่ออกมา
Hmm.
ทำไมกันนะ ไม่ ฉันเต็มไปด้วยแป้ง โอ้อีนิด เธอเต็มไปด้วยแป้งสีชมพู ไม่เป็นไรค่ะ มันก็แค่แป้ง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ใส่แป้งสีสีให้เต็มช่องว่าง เอมม่าต้องชอบแพนเค้กของฉันแน่นอน ทำแผงคอสีรุ้ง ใช่แล้ว เรียบร้อย ทีนี้ก็พลิกกลับด้าน และจะเห็นแพนเค้กที่น่าทึ่งของฉัน เป็นไงบ้างทุกคน ฉันชอบมันมากเลย เจ๋งมากเลยจ้ะอีนิด ดูสิว่าแพนเค้กของย่าก็ออกมาสมบูรณ์แบบ จนย่าอยากจะกินมันเองด้วยซ้ำ ตอนนี้เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมเมเปิล ใช่แล้ว เรียบร้อย
Uh-huh.
น่ากิน ดูเหมือนว่าจะสุกแล้ว วางใส่จานเป็นกองสูงๆ
I don't know.
ทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่ง ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ แบบนี้ จัดวางแมงมุม อีนิดอย่ามองเธอจะฝันร้าย น่าสนใจเอาค่ะ เอมมาได้เวลาลองแล้ว เย้แพนเค้กสุดโปรดของหนู โอ้โห ดูแปลกจัง มีแมงมุมด้วยฝันร้ายชัดๆ เอาแมงมุมออกไปดีกว่า ทีนี้ก็ลองได้ เจ๋งอะหนูชอบนะ แล้วอะไรต่อ โอ้โห มาดูกัน เอาเนยออกดีกว่า ว้าว วิเศษไปเลย อู้ เหลือเชื่อ
What?
ดูสิ นี่คือยูนิคอร์นน่ารักมากๆ ว้าว มันสวยอะแถมยังอร่อยอีกด้วย หนูหยุดไม่ได้แล้ว แล้วใครจะชนะนะ แน่นอน พี่เนี่ยชนะ ในที่สุดมีคนสังเกตเห็นพรสวรรค์ของฉันแล้ว ฉันชนะ เวนส์เดย์ดีใจกับฉันไหมอะ อีนิดอย่าแม้แต่จะฝันไม่เคยมีใครเป่ายิงฉุบชนะติงมาก่อน โอ้เวนส์เดย์เรียกมันกลับไปแล้ว เออคุณย่าไม่เห็นต้องกลัวเอาล่ะเลิกเล่นกันได้แล้ว ตอนนี้เอมม่าแสดงอาหารจานใหม่ให้พวกเราดู มาดูกันเถอะ เราเข้าหนูต้องการโกโก้ ได้แน่นอนเดี๋ยวย่าทำให้ ได้เลย การทำโกโก้นั้นเร็วมากๆ สิ่งที่ต้องทำก็แค่ผสมผงโกโก้และก็นมลงในหม้อ และเราจะได้เครื่องดื่มที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ย่าอยากเพิ่มช็อกโกแลตด้วย เพื่อให้เป็นเครื่องดื่มที่กลายเป็นช็อกโกแลตสุดเข้มข้น เยี่ยมมาก ละลายแล้วก็คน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  เอาล่ะย่าต้องการแก้วที่ดีที่สุด ตักโกโก้ใส่แก้วของย่า เยี่ยมมาก ย่าทำเสร็จแล้วจ้าเวนส์เดย์จ้า โอ้ช่างเถอะ เอาล่ะ เจ๋งเลย ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะทำโกโก้จากช็อกโกแลต มันอร่อยมาก เทช็อกโกแลตใส่หม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลเยอะๆ อะไรคะคุณย่า แค่นั้นเดียวก็ได้จริงๆนะ ดีมากจ้ะเด็กน้อย ย่าไม่เห็นแล้ว อีกหน่อยก็ได้ อุ๊ย ย่าไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม เอาล่ะ ต่อไปก็นม เอ้ย แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะเร็วเข้า โอ้ย ฉันเต็มไปด้วยนม แต่ว่ายังมีพอสำหรับโกโก้นะ เทใส่หม้อ เยี่ยม ทีนี้ก็มาเพิ่มสีชมพูกันดีกว่า เจ๋งอ่ะ ดูสิ สีสวยแค่ไหน ทีนี้ก็คนๆให้เข้ากัน ต่อไปเราต้องเตรียมแก้ว ใช้ครีมสีฟ้าตกแต่งที่ขอบแก้ว ใช่แล้ว จากนั้นก็จุ่มแก้วในสปริงเกิลหลากสี ดีจัง เทโกโก้สีชมพูใส่แก้ว ใช่ ทีนี้ก็เหลือแค่ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยวิปครีม ฉันคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ฉันชอบกินวิปครีมมากๆ และมินิมัชเมลโล่ sprinkle และช็อกโกแลตสายรุ้งและก็ยูนิคอร์น น่ารักจัง เหลือแค่ต้องใส่หลอด ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่น่ารักเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตนะ เก่งมากเลยจ้า เดี๋ยวฉันแสดงการทำโกโก้ที่อร่อยจริงๆให้ทุกคนดู ติงเอาแก้วมาสิ ขอบคุณนะ มันยิ่งทำให้โกโก้อร่อยยิ่งขึ้น โอ้ คุณย่าไม่คิดว่าย่าจะขี้กลัวขนาดนี้ ตัดโกโก้สีดำลงไปในแก้วแล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีม และต้องเพิ่มน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ ฉันชอบมันมาก เรียบร้อย และสุดท้าย เยลลี่ค้างคาวสองสามตัว และหลอด ทุกอย่างพร้อมแล้ว เอาไปให้เอมม่ากันเถอะ กินให้อร่อยนะ ว้าว ทุกอย่างดูเจ๋งมากเลย สวยจัง มียูนิคอร์นด้วย สุดยอด อร่อยมากๆเลย เก่งมากค่ะพี่สาว เอาล่ะ แก้วนี้ดูเรียบง่าย เกินไป คุณย่าน่าจะเป็นคนทำ แล้วนี่คืออะไรอะ เวนส์เดย์ผสมบางอย่างเข้าไปอีกแล้ว เราต้องลอง เอาล่ะ หวังว่าหนูจะมีชีวิตรอดนะ อืม ก็งั้นๆน่ะ หนูตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือพี่นิด เจ๋งจัง ฉันชนะอีกแล้ว เย้เย้เย้ คุณย่าอีนิดและเวนสเดย์ตั้งใจดูหนูน้อยเอมม่าสิ เธอวาดรูปเสร็จแล้ว และเธออยากกินเบอร์เกอร์ เอมม่าหิวมากๆจริงๆ เราต้องรีบทำอาหารให้เธอกินแล้ว ลุยเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยซ้ำย่าสามารถทำเบอร์เกอร์แสนอร่อยได้ สิ่งที่เราต้องการก็คือขนมปังแสนอร่อยจีในกระทะ สิ่งสำคัญของเบอร์เกอร์ก็คือเนื้อย่าง มันต้องอร่อยและก็ชุ่มฉ่ำเพื่อให้เบอร์เกอร์ไม่แห้ง วางก้อนเนื้อสับลงไปในกระทะและก็ใช้ตะหลิวกดลงไป วางบนขนมปังและก็ปิดด้วยชีส เพิ่มผักเพื่อสุขภาพ สองสาม ชิ้น มะเขือเทศ และหัวหอม ประกบด้วยขนมปังอีกชิ้น เรียบร้อยแล้วจ้า คุณย่าทำอาหารได้เก่งมาก งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว เบอร์เกอร์แบบธรรมดาไม่เหมาะกับฉันหรอก เพราะงั้นฉันจะทำเบอร์เกอร์โดนัทแสนอร่อยให้น้องสาว มันจะไม่เพียงแค่สวยงามแต่ว่ายังหวานสุดๆอีกด้วย ผ่าโดนัทออกเป็นสองซี่ สำหรับไส้เราจะใช้ช็อกโกแลตสีสวยๆ มาแทนเนื้อย่าง และก็อย่าลืมเกี่ยวกับซอสด้วย ฉันมีเจลรสเปรี้ยว โอ้ยมันเปรี้ยวมาก เอ็มม่าต้องชอบแน่ๆ บีบลงไปเลย และตามด้วยมาร์ชเมลโล่นุ่มๆอีกหลายชิ้น กัมมี่สีรุ้งสองสามชิ้น ราดน้ำจิ้มสตรอเบอรี่ให้ทั่ว ฮะ และก็ปิดด้วยโดนัทชิ้นที่สอง เสร็จแล้วมันน่าทึ่งมาก เจ๋งอะ เวนส์เดย์ดูนั่นสิเพื่อนของเธอทำอะไร และเธอเป็นยังไงบ้าง ฉันจะใช้ขนมปังสีดำที่สวยงาม มันเข้ากันได้ดีกับเนื้อทอดมาก ตอนนี้ฉันต้องการชีส ตัดเป็นฟันที่แหลมคมเพื่อป้องกันศัตรู ใช่แล้ว วางชีส เนื้อย่าง และแตงกวาดองเหมือนลิ้น และชีสอีกครั้งหนึ่ง บีบซอสมะเขือเทศ ชิ้นมะเขือเทศ และปิดขนมปัง พร้อมแล้ว ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ ไปเอาเยลลี่ลูกตาของอินิดมา ระวังด้วยนะ หลายๆคนที่นี่กลัวแกนะ หวัดดีจ้ะติง เมื่อไหร่จะมาทำเล็บกันอีกนะ นี่ติง จะเอาเยลลี่ลูกตาของฉันโดยไม่ถามได้ยังไงกันเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้สัตว์ประหลาด มันคือเพื่อนของฉันห้ามตีเขานะ ทำได้ดีมากติง เอาดวงตามาให้ฉันแล้ว ขอบคุณ ทีนี้ก็ติดมันเข้ากับเบอร์เกอร์ จากนั้นก็สามารถเสิร์ฟมันให้หนูน้อยเอมม่าได้ น่ากลัวจริงๆ หนูชอบนะ เอาเบอร์เกอร์ให้เอมม่ากันเถอะ เธอรออยู่ ว้าว มันคือเบอร์เกอร์สัตว์ประหลาด ต้องลองเร็วๆแล้ว เจ๋งอะ เวนส์เดย์เธอทำสำเร็จ
Yes.
ใช่ เบอร์เกอร์นี้ดูธรรมดาจัง มาลองกันดีกว่า เอออี หัวหอม คุณย่า หนูเกลียดหัวหอม คุณย่าล้มเหลวในแบบทดสอบนี้ และนี่คือสิ่งที่พี่เนี่ยทำให้หนู เบอร์เกอร์โดนัทงั้นเหรอ เจ๋งไปเลยอะ
So delicious.
ในนี้มีขนมโปรดของหนูทั้งนั้นเลย หนูชอบมากๆ อีนิดพี่เก่งที่สุด อืม ยากจังต้องเลือกผู้ชนะแล้ว หนูอยากให้เวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ
So delicious.
ยินดีนะเวนส์เดย์ อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะยิ้ม เร็วเข้าเวนส์เดย์อีกนิดเดียวดูสิ ยิ้มเลย อืม ไม่ ไม่มีทางฝันไปเถอะ